เอาละครับ วันนี้นะครับเรามาได้ชมบรรยากาศสดๆของสนามภูทับเบิก ชาวบ้านจะเอาวัวมาชนกันนะครับ ปล่อยเขานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการซ้อมและการชนด้วยตัวไหนไม่ดีเขาจะคัดออกวัวที่ลงไปนะครับ จะได้รับการปล่อยเขาชนแล้วชนเล่าจนชิน จนสามารถลงไปชนข้างล่างได้นะครับถ้าไม่ปล่อยเขาเขาจะไม่ปล่อยลงไปนะครับ วันนี้เป็นเทศกาลชาวบ้านพาวัวมาเยอะมากนะครับ